กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นกับลูกแคนปิดซีซั่นนะครับผมมาเล่นกับ rank เอาลืมวันนี้ re-rank นี่ว่า เราไปเล่น สี่ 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 เออเล่น rank ใหญ่เปิดตาแรกของวันเสียของนะครับ ถ้าจะ re-rank อย่างนี้แนะนำตอนเช้าอย่าเล่นนะครับ อย่าเปิดตาแรกไม่อย่างนั้นมันจะเสียของฟรีนะครับทุกคน ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้ว intro เปิดคลิปของผมเป็นไง เจ๋งไหมเออ ตัดภาพมาในเกมจังหวะนี้ผมก็ซื้อของเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ต้นเกมนี่ผมจะเลือกเป็นระเบิดนะครับผมมันสามารถทำระเบิดทำความเสียหายกว้างได้นะ เพราะว่าผมเอา skill ที่มันขว้างไปแล้วระยะการระเบิดมันจะกว้างขึ้นก็คือ
อืมเล่นเหมือนเล่นเข้าห้องเมื่อกี้ในแบบโหดๆนะ
ระเบิดทุกทีมันถ้าเราขว้างไปมันจะแบบแตกใกล้ๆคนที่โดนใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือสามารถกว้างขึ้นก็คือสามารถแตกตัวสามตัวสองตัวได้นะครับ
ยากว่ะโอ้นี่ไม่ชอบยาก
เพราะฉะนั้นมีประโยชน์มากในสี่สี่นะ ถ้าเราหน่วงเล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ยิ่งเล่นง่ายมากครับผม
ใช่เนี่ย
ตัดภาพมาเกมแรกเราก็แพ้เลยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรไปต่อเกมสองเลยครับ เราไม่วงไม่หวั่นอยู่แล้วครับผมเราระดับตัวกึ่งตัวก๊อตพระเจ้าช่วยกล้วยทอดแคนผมนี่โนหนึ่งแล้วครับ พูดเองเออเองหมดนะครับผมอย่าไปใส่ใจผมมากเลย ใครอยากเข้าแคนก็ไปย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะ ผมลงให้แล้ว
แม่ก็ได้
ถ้าสมมุติว่ายังไม่เข้าใจก็ผมจะทำคลิปลงให้ใหม่อีกรอบนึงนะ
เกมพันรอบอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็รอซีซั่นหน้าละกัน อยู่กับลูกแคนพร้อมหน้าพร้อมตานี่แบบรู้สึกดีว่ะทุกคนแบบเหมือนมีครอบครัวอีกอีกที่หนึ่งอ่ะ ไม่เว้นแต่ในชีวิตจริงแถมยังมีในเกมอ่ะคือแบบมันรู้สึกดีตรงตรงเนี้ยแหละทุกคนที่สร้างแคนมาเนี่ยตัดภาพมาจังหวะนี้ผมก็ขว้างระเบิดไปโดนไปหนึ่งตัวหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับผมผมตัดสินใจวิ่งไปข้างหน้าอ้อมหลังตัดสินอ้อมหลังศัตรูนะครับรู้สึกว่าจะมีคนสะกิดผมนะครับเห็นบนแมปไหมครับมันอยู่ระยะประชิดตัวผมเลยผมยิงไปพูดอู้เจ็บหนักนะครับผมโอ้โหจะตายแล้วนะครับอีกแค่ไม่กี่เม็ดผมม้วนโคโน่มาแล้วก็มันม้วนโคโน่กลับแล้วผมม้วนมาหัวแตกครับผมโคตรเวอร์โคตรตึงเลยครับพี่เมืองคนดังนะครับผมอย่าลืมจำนามผมไว้ในจริตสุดหัวใจเมืองคนดังยิงช่วยเพื่อนนะครับผมมันวิ่งไปหลังกล่องนะครับยิงไปปุ้มปุ้มแล้วก็ผมก็ตัดสินใจหันหน้ามาแอกนะครับผมโหถ่ายแรงแดงไปหนึ่งทีโคตรหล่อเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงนะครับพี่ดาวหนึ่ง
ออกช่างไก่ พี่ไม่ตายได้ไงวะนันระเบิดไป
แล้วก็ดาวสองแล้วก็ดาวสามเออดียิงไปจังหวะนี้โอ้โหเลยผมคนเดียวมันชุบกันนะครับผมผมเอาระเบิดน้อยนาวสุดตึงของผมขว้างไปนะครับดาวแน่นอนหนึ่งตัวดาวหนึ่งนะครับผมอีกตัวหนึ่งในนี้นะครับดาวสองนะครับผม โคตรเวอร์เลยครับทุกคนเอ้ยแต่ว่าดูดูยิงไปปาดไปโอ้โหมีไอโวถ้าไม่มีไอโวนี่มีหัวแตกนะทุกคนจุกก่อนนะครับผมจุกมาซ้ำก่อนนะครับผมยังไงผมก็ตายนะครับทุกคนถ้ารีบไปเดี๋ยวไม่ได้คิวแน่นอนมันล้อมผมแล้วเห็นไหมบอกแล้วตาย เดี๋ยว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 ทำอะไรไปรุ่นทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวสามศพนี่ว่าเฮ้ย มันมากระตุกหนวดเสือคนดังซะแล้วอย่างนี้เมืองคนดังพังงาด เดี๋ยวเจอครับน้องมาทำอย่างนี้กับพี่เดี๋ยวเตรียมตัว โดนกลับพี่จะเอาคืนเป็นสองเท่ามาซ้ำศพเขาอย่างนี้เตรียมตัวจะแพ้หรือยังฮะ หัวแตกหนึ่ง อย่ามาห้าวครับน้อง บอกเลยว่าลูกแคนพี่ถ้าโดนซ้ำกลับนี่คือแบบเล่นแบบเอาจริงมากนะเออโดนซ้ำกลับเป็นไงจะมีทางกลับมาชนะไหมครับ และแล้วเกมนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับทุกคนแชมป์แบบง่ายๆนะเออแอคไปหนึ่งทีนะครับ อย่ามาห้าวมะนาวแพงแคนผมมาระดับโนวันโนกรอนมามดมเมียบ มาเกมสุดท้ายแล้วจะพลิกกลับมาเสมอเรื่อยหรือเปล่าศัตรูฝั่งตรงข้าม <laughs> อย่าซ้ำศพเขาก่อนนะถ้าเขาเอาจริงขึ้นมานี่คือชิบหายนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าอย่าไปซ้ำศพใครมั่วซั่วนะครับถ้าสมมุติว่าทุกคนไปซ้ำศพไอคนนี้นะอีกฝั่งหนึ่งมันจะเล่นแบบจริงจังไว้เพราะว่าแบบยังไงอ่ะมันรู้สึกแบบฟืดเว้ยกูอยากแก้แค้นกับกูอยากเอาชนะฝั่งตรงข้ามเพราะฉะนั้นอย่าไปซ้ำศพครับถ้าอยากชนะง่ายๆไอ้พวกนี้มันซ้ำศพผมขว้างระเบิดไปหนึ่งลูกโดนไหมทุกคนพี่ผมไปดูอาจารย์ผมมาแล้วโดนนะครับทุกคนโอ้โหระเบิดโดนด้วยนี่ไง <laughs> บอกแล้วอย่ามาห้าวกับแคนผมโอ้จะแพ้แล้วเนี่ยโอ้โหดาวหนึ่งแล้วนะนำไปแล้วนะ ตีแคนผมนำแล้วนะจะสู้ไหวไหมครับ จังหวะนี้สองตัวนะซองยาวคู่ใจของผมปาดไปดาวหนึ่งนะผมจะดาวสองแล้วนะครับผมไอ้น้องลูกแคนผมเข้าไปแล้วก็หัวแตกนะแต่ผมก็สอนทันแล้วก็แชมป์ แค่นั้น อย่าไปซ้ำศพเขาก่อนแค่เองไปซ้ำศพเขาก่อนเองก็แพ้ถ้าเกมนี้เองไม่ซ้ำศพเองก็แพ้อยู่ดีเพราะว่าพี่มากับลูกแคนตัวตึงของพี่ก่อนจะดีแรงวันนี้พี่มาเล่นกับลูกแคนปิดซีซั่นไปอีกหนึ่งซีซั่นนะครับผม แคนผมมันโดวันโนก็อตใครอยากเข้าแคนก็เม้นคลิปนี้ว่าอยู่ rank อะไรแล้วมีบัตรเปลี่ยนชื่อมีบัตรสร้างห้องไหมเดี๋ยวผม add ไปนะครับ